แต่ว่าจริงๆอ่ะในใจชอบที่สุดคือชอบเพลงนี้แต่ชื่อเพลงแม่งแบบ
สองบรรทัดสินะ
สองบรรทัดเป็นแดงเหมือนกันแต่เป็นทัศนะสีแดง
เอาไว้เพลงนั้นดีมาก
ดีมากนักร้องในตำนานที่ร้องให้หลายเพลงร้องให้เยอะมากให้โคนันเลย Mai Kuraki น่ะแต่ชื่อเพลงเนี่ยผมอ่านยากมากเลยผมชอบมากเพราะว่าเพลงนี้มันสื่อถึงแบบความรักหรืออะไรเงี้ยซึ่งเวลานางร้องธีมเกียวโตอย่างเงี้ยดีตั้งแต่
เพลงนี้
movie 21ละ
เป็น OP ไหนเป็น
OP
เป็น ED ครับ
ED
ED
คิมิ
ED ไม่ใช่ OP ED คิมิโตอิโนะมันเดโอวารานาอีอิซึโมะ
คิมิโตะโคอิโนมามาเดะ โอวาเรนาอิ คิมิโตะโคอิโนมามาเดะโอวาเรนาอิ
คิมิโตะ นาอี
โอ้
บอกให้ก็ได้ว่า ED 59แล้วกันค่ะทุกคน
ED 59
มันยาวครับมันยาวจริงๆนะครับ
เนี่ยตัวเนี้ยแหละอ่านยังเหนื่อยเลย
พี่นัทเคยเปิดให้ผมฟังอยู่พี่นัทเปิดฉากนั้นให้ผมด้วยนะ
ฉากนั้นแหละไอฉากนั้นแหละไอเพลงเนี้ยที่เลยบอกว่าเอ้ยดูเสร็จปุ๊บอยากไปทอตทุลิเลยอยากไปบ้านอาจารย์อยากไปแบบทักทายอาจารย์คิดอะไรเอ่ยเขียนแบบนี้ออกมา
<laughs>
<laughs> ขนาดอ่านมาก่อนแล้วนะอ่านมาก่อนดูแล้วนะเพราะว่าเจอนี่แค้นกว่าเดิมอีก